แล้วมาดูสรุปหลังเกมอันสุดแสนจะเร้าใจแดงเดือดโคตรมันใส่กันยับยับแลกกันหมัดต่อหมัดแท็กติกต่อแท็กติกซานโชทีเดียวหาย3แรดฟอร์ดสนามแทบแตก นี่คือเกมนัดนี้ที่โรงละครแห่งความฝันโอลด์แทรฟฟอร์ดแมนเชสเตอร์แต่เจอกับลิเวอร์พูลครับ รายชื่อ11ตัวจริงของปีศาจแดงผู้รักษาประตูเดเคอากองหลังดาโลวาราลิซานโดมาติเนสมาลาเซียแดนกลางอีริกเซนแม็กโทมิเน3ตัวบนซานโชบรูโน่เอลังกากองหน้าตัวเป้ามาคัตแรดฟอร์ดส่วนฝั่งลิเวอร์พูลแกผู้รักษาประตูริซอนเบเกอร์กองหลังโรเบอร์สันฟานไดโกเมสเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโนแดนกลางเจมส์มิลเนอร์จอร์แดนเฮนเดอร์สันฮาวิเอเลียสแดนหน้าครับดีอาร์สเฟอร์มิโนโมฮัมเหม็ดซาลาว่าแล้วเรามาดูลูกยิงสุดขยี้สุดจะเร้าใจในเกมนี้ที่เกิดขึ้นครับนาทีที่14ครับมาลาเซียมาบิวเกมแล้วมาติเนสให้มาอีลังกาอีลังกาเล่นกับอีริกเซนแล้วทางกราบซ้ายเข้ามาซานโชจับแล้วดึงจังหวะหลอกทีหนึ่งทั้งแผงแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห มันเหนือมันขยี้มันระยำใจเหลือเกินครับ จาดอนซานโชครับ ขึ้นนำก่อนนาทีที่15โรนโดปรบมือให้เลยครับ โอ้โหสุดจัดสุดจริงเหลือเกินครับจาดอนซานโชดอกนี้ครับ สุขุมเยือกเย็นแล้วนิ่งเหนือชั้นเหลือเกินครับบอลปาดจากทางกราบซ้ายนี่ครับจับดึงจังหวะล็อกหลบมิลเนอร์แล้วยิงโกโล่งๆครับ โอ้อลิสันเบเกอร์นี่อ่านว่าน่าจะยิงไปเสานั้นเลยพุ่งไปรอไปแล้วครับแต่ว่านี่ครับดึงมาชแวบประตูโล่งๆบรูโน่ชี้ให้ก็ยัดไปที่เสาครับโกโล่งๆแบบนี้ โอ้สุดจัดสุดจริงเลยครับดอกนี้ของจาดอนซานโชส่งเข้าประกวดครับ ฟานไดนี่ยืนดูใกล้ๆยืนดูยิ่งกว่า Full HD ครับแล้วลูกฟุตบอลก็เข้าไปเลยครับ โอ้หลอกทีเดียวเนี่ยหักไป 2-3 คนเลยครับจาดอนซานโชสะใจสุดๆครับ แมนเชสเตอร์แต่ส่งเข้าประกวดนำไปก่อนแล้วครับ 1-0 หลังจากนั้นครับประตูที่2ของแมนยูครับดูจังหวะนี้ครับขึ้นโขกไปครับราฟาเอลวารานแล้วไปลั่นเฮนเดอร์สันเข้าทางมาซิยาวทางซ้ายมีแรดฟอร์ดแล้วให้ช่องนี้แรดฟอร์ดซอยจี้เข้าหาเลือกมุมก็เรียบร้อย2-0ครับ โอ้โหสนามแทบแตกแฟนบอลแมนยูนี่แหกปากกันอยู่ที่บ้านนะครับ สุดจัดสุดจริงครับจังหวะจบของมาคัสแรดฟอร์ดครับหลังจากได้โอกาสหลายทีหลายครั้งก่อนหน้านี้ครั้งนี้ทำได้แล้วครับหนูแรด โอ้มาซิยาวครับแล้วให้ช่องนี้ครับโอ้โหรู้ใจจริงๆครับแล้วให้ดอกขวาดอกนี้เอี้ยวมาเลยครับมาคัสแรดฟอร์ด จี้หาอลิสันเบเกอร์แล้วนิ่งพอครับ โอ้แฟนบอลนี่เฮกันสนามกระเพื่อมพับเลยครับ เอริกเทนฮากสะใจเลยครับโอ้โห ดอกนี้ไม่ล้ำหน้าแล้วกลายเป็นประตูของทางฝั่งแมนยูครับ ยังไม่จบไม่สิ้นแค่นั้นท้ายเกมมีให้เสียวครับการตีตื้นของลิเวอร์พูลจังหวะเทรนต์เปิดมุมเข้ากลางดาโลไปโหม่งครับเข้าทางเอเลียสโหม่งตั้งให้คาวาโยยิงติดเซฟเดเคอาแล้วซาร่ามาโหม่งซ้ำเข้าประตูไปลิเวอร์พูลไล่มาแต่ว่าไม่ทันแล้วครับ ลูกนี้ดอกนี้เราต้องอธิบายด้วยรูปภาพด้วยปัญหาด้านลิขสิทธิ์นะครับ และแล้วก็จบเกมนัดนี้ที่โรงละครแห่งความฝันแดงเดือดที่แมนยูกำชัยในรอบหลายฤดูกาลครับ คว้าชัยชนะ3แต้มเหนือลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะครั้งแรกในฤดูกาลนี้ชนะนัดแรกหนีจากบ๊วยได้แล้วครับคุณผู้ชมครับ สถิติที่น่าสนใจหลังเกมครับจาดอนซานโชเพิ่มสถิติในอาชีพการค้าแข้ง136เกม42ประตู48แอสซิสต์ซานโชยิงประตูใส่ทีมใหญ่อย่างเชลซีแมนซิตี้และลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับแรดฟอร์ดยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่เดือนมกราคมนู่นแล้วครับแรดฟอร์ดขึ้นเป็นนักเตะที่ยิงประตูใส่ลิเวอร์พูลได้มากที่สุดเป็นอันดับ2ของแมนยูที่5ประตูครับ12นัดหลังสุดแมนยูชนะเกมเดียวนะครับและนัดนี้พวกเขานับ2ให้กับตัวเอง มีผู้จัดการทีมของแมนยูที่สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้ในเกมแรกนะครับต่อจากเซอร์เล็กแค่2คนคือฟานเกากับเทนฮาก แมนยูเป็นทีมแรกที่เอาชนะลิเวอร์พูลได้ในปี 2022 และหยุดสถิติไร้พ่าย21นัดติดต่อกันครับ ซาร่าคือนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ครับที่สามารถยิง10ประตูใส่แมนยูได้ในศึกแดงเดือดซาร่ายิงใส่แมนยูมากกว่าทีมอื่นทั้งหมดครับลิเวอร์พูลตามหลังในครึ่งแรก3นัดติดต่อกันมากกว่าฤดูกาลที่แล้วทั้งฤดูกาลนัดนี้เป็นนัดที่2ที่ลิเวอร์พูลยิงไม่ตรงกรอบเลยในครึ่งแรกครับ จบเกมครับแมนยูครองบอล30ลิเวอร์พูลครองบอล70แมนยูยิง12ตรงกรอบ4เป็น2ลิเวอร์พูลยิง17ตรงกรอบ5เป็น1จบเกมแมนยู2ลิเวอร์พูล1ครับคว้า3แต้มไปครอบครอง และขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก True Vision สดทุกจุดสุดทุกจอโทร 027008000